สามเรื่องที่คนมักเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับคนมีสิวค่ะ 1. คนมีสิวคือคนสกปรก แกขอพูดได้ไหมฉันจะบอกว่าเรื่องสิวเป็นเรื่องที่ควบคุมกันไม่ได้เลยนะ เพื่อนฉันบางคนเนี่ยคือสะอาดยิ่งกว่าอะไรดี double cleanse หน้าก็แล้วทำนั่นทำนี่กับหน้าก็แล้ว จนแล้วจนรอดก็ยังมีสิว ตัดภาพมาที่เพื่อนบางคนนะคะ ใช้สบู่ก้อนเดียวอาบน้ำก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะเข้าใจว่าเรื่องสิวเนี่ยอาจจะเกิดจากความสกปรกได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดจากความสกปรกเสมอไป ไม่ใช่ว่าเห็นใครหน้าเป็นสิวปุ๊บแล้วเหมารวมเลยว่าเขาสกปรกแบบนี้ก็ไม่โอเคนะ 2. พวกที่เป็นสิวเนี่ยคือพวกที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ชอบกินของหวานของมันเยอะ จากเว็บ Anne Arundel Dermatology นะคะเขาเนี่ยก็ได้บอกไว้เลยว่าช็อกโกแลตเฟรนช์ฟรายหรือพวก junk food อื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีผลต่อการเกิดสิวเลย หรือต่อให้มันมีก็มีน้อยมากๆนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวจะหาว่าหาข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ พี่เนี่ยไปหาข้อมูลตัวนี้มาเพิ่มเยอะมากๆนะคะ หนึ่งในเว็บที่รวมงานวิจัยน่าสนใจไว้ก็คือเว็บ Healthline นะคะ อย่างเว็บ Healthline เองนะคะ ก็พูดไว้เลยนะว่าตัว research หลายตัวนะคะ มันก็ conflicting กันเอง คือพูดง่ายๆ มันขัดแย้งกันเองอะเขาพูดถึงสิ่งที่เป็นน้ำตาลเขาพูดถึงสิ่งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเขาพูดถึงสิ่งที่เป็นค่า GI คือเขาพูดเยอะมาก แต่ในท้ายที่สุดนะคะ มันก็ไม่ได้มีข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าสรุปแล้วนะไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยก่อให้เกิดสิวแน่ๆ ใช่ไหม ถ้าสรุปง่ายๆนะคะ คือว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถพูดได้หรอกว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยคือคนที่ indulge ตัวเองอยู่ตลอด ก็คือปล่อยให้กินของพวกนี้อยู่เรื่อยๆแหละ แกบางคนตั้งใจกิน healthy แทบตายอะสิวก็ขึ้นค่ะ 3. ถ้าอยู่กับเพื่อนที่เป็นสิวก็มีโอกาสจะเกิดสิวตาม เพราะสิวสามารถติดกันได้ แกฉันงงข้อนี้มาก มันมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะว่าเอามือไปแตะหน้าคนที่เป็นสิวแล้วเราจะเป็นสิว จากเว็บ Very Well Health นะคะ ก็ได้ clarify อย่างชัดเจนเลยนะคะว่า even ว่าเราจะใช้สบู่หรือเราจะใช้ towel ก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ กับคนที่เป็นสิวเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เราเป็นสิวตามเขานะ แล้วมันมีคำหนึ่งที่พี่ชอบมากๆ เขาพูดว่าทุกๆ คนในชีวิตเราอะ at some point in our life อะณจุดหนึ่งของชีวิตอะมันต้องเคยเป็นสิวเว้ย ฉะนั้นเนี่ยการที่แกบอกว่าเอ้าอยู่ๆฉันเป็นสิวเนี่ยแกก็คงไม่สามารถตีขลุ่มได้หรอกว่ามันเป็นเพราะแกไปอยู่ใกล้คนที่เขาเป็นสิวหรือเป็นเพราะแกเอามือไปแตะหน้าคนที่เขาเป็นสิว คือมันก็ไม่สมเหตุสมผล get ใช่ไหมจริง ๆ ประเด็นเรื่องสิวนะเป็นประเด็นที่เราไม่ควรจะต้องเอามาใช้ในการบูลลี่ต่อไปแล้วนะ หรือถ้าพูดกันจริงๆประเด็นไหนมันก็ไม่ควรจะถูกเอามาใช้ในการบูลลี่ไหมแต่ที่ประเด็นเนี้ยมันต้องพูดถึงก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบ treat เหมือนกับว่าสิวมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจด้วยนั่นทั้งนั้นที่พี่คิดว่าคนที่เป็นสิวนะน่าสงสารมากเพราะเขาไม่สามารถที่จะบังคับหน้าของเขาให้เป็นสิวหรือไม่เป็นสิวได้ ฉะนั้นพูดตรงๆนะคะ ถ้าหยุดพฤติกรรมการไปล้อคนเป็นสิวได้อะหยุดได้ก็หยุดเถอะ เพราะต่อให้เราล้อเขาหรือว่าเป็นสิวหน้าเรามันก็ไม่ได้ดีขึ้นเนาะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ